ชาวมชมชเชียงใหม่รวมจิตรวมใจไมตรีชาวมชมชเรานี่เธอศักดิ์ศรีสถาบันเกียรติงามรู้เชิดชูกำลังเด่นพวกเราเห็นเด่นเป็นมิ่งขวัญนอนผู้พิงและโดยสุเทพนั้นพวกเรานั้นรักและบูชา มชมช ดินดอนพันตา มชมช มีองค์สังฆา
ก็คือแถวแถวมอปรับทางให้เป็นวันเวย์ทั้งหมด ก็คือขับรถไม่ได้ จอดไหนไม่ได้เลย ก็เลยจอดรถที่นิมมานไม่รู้ว่าจะโดนล็อกล้อด้วยเปล่านะ
ก็ใช้แค่อันนั้นไงเอ้ยไม่ใช่
ในที่สุดก็เจอเพื่อน มึงรู้ไหมว่ากูจอดรถที่ไหน ซอยสิบเจ็ด
แรงแล้วมึงเดินมาปะ
หลังตั้งหวัง
อ๋อเออได้อยู่
เอมีคนใส่เตรียมสองชั้นมาแล้วกะ อันนี้ชั้นเดียวอยู่
สองชั้นเลยค่ะคุณแม่
แม่เขาต้องไปทางไหนอ่ะ
เขาบอกว่าทางซ้าย
นั่งตรงไหนอ่ะ นั่งตรงไหนอ่ะ นั่งเว้นกะ
ใช่ใช่
แบบสับเวอร์มันเป็นยังไงอะบอกหมอสิ
กูมาตั้งแต่หกโมง
วิวดีมาก มาแล้วจ้า ก็นึกว่ายังไม่มา
มา
เพลงชวนง่วงมาก
สุด
จะตายแล้ว ครับ Say hi โอเคตัดเล็บใช่ไหม
โอเคครับ
ใช้ชนครับ
ชยชน โอเคครับ
แต่รีวิวนี่ไม่เห็นไม่เห็นชื่อเพื่อนเลย
อืม ต่อไปจะเป็นการแจกเหรียญรางวัลเรียนดีนะทุกคน ก็คือเพื่อนที่ได้ สามจุดห้า ขึ้นแล้วก็ สามจุดเจ็ดห้า ขึ้น ก็จะได้เหรียญรางวัลเรียนดีเหรียญเงินกับเหรียญทอง ดีใจด้วยจ้าทุกคน
ปฏิมากรใจแล ปานิสราศรีวิชัย ปิยพงษ์พรของอิน พลอยเพชรวีรศักดิ์ พัชราภาวิริยตานนท์ พิมดารินอิน
บริหารธุรกิจครับ บัณฑิตวิทยาลัยครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ พยาบาลศาสตร์ครับ แพทยศาสตร์ครับ
ลำดับดังนี้คือ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต คุ้มศรีวิชัย ณภัสสร มณฑา วจารี วนาสุริ พิธาดา ขันธรรม วิษณุ เจียมใจ สมสมัย ใยอุ่น
ดวงเป็น นฤกมลวิจิตรเสรณี นันทพัฒน์กันทชัย ปนมพร ปินใจ ปีกาญจนาแสงอ้าย พรไพลินดวงไทย พิมพ์ลักษณ์ดวงไทย พิมพ์รักมือน้อย ภาวินีสุดลายชี วรัญญาสุทธสิงห์ วรัญญาเอื้อทาน วิชุรีพงษ์พจน์ สศิภาศรีงาม สุรินทร์
ตินภากุล พัชราเทียมใส สาวนีแซ่ย่าง ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต พัฒชัยสมศักดิ์มูลธิดา
พงศ์นันทิยาหิรัญวิพัฒน์พงศ์ประดับพรเลิศสม พัทรมนครอบนพรัตน์รินดาราศีสุภกรคงถาวรวงศ์ศิรินยานันทชัย เศรษฐวุฒิจันทิยศรุวัฒน์งามมัน
ก็คือคณะอื่นได้กลับกันแล้วจ้า
อังคณาเพชรอารินปริญญาวิศาสตร์บัณฑิต
แต่
กิษณะยาดีการันยูคำดีจริยาพนาสันติกุลจิรวัฒน์พงษ์ยุทธจิรัชยาฝอยทอง
เทคนิคการแพทย์นิติศาสตร์บริหาร ซ้อมซ่อมจ้ะ
นงนภัสวรรณเลิศ บุรินทร์นาคศรีแก้ว บุษยปะพงษ์พิพันธ์ พัชราภรณ์บรรจงรัตน์ ภัทรพรก้องจตุศักดิ์ ภัทราวดีพงเผ่า รัตยาเพชรสัน อัศมาสมพงษ์
มีโนโตะโอมากาเสะ
ตื่นกี่โมง
ตีสาม
ตอนนี้กี่โมง
สามโมงสี่โมง
สี่โมงแล้ว ยังบ่ได้นอน ทางเดินมีไหมคำ เดินทางที่เป็นเนินจ้ะ ทางเดินบ่ได้มีบ่ยะ ยะทางบ่บ่ดี
อย่ายิ้มสิคะอ๋อ กูใจไม่ดีตก
โอ้ยพี
มึงอย่ามาทับลายนะคะหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
่
อ๋อไอ้นี่คือไอเจนี่
อ้าว
เออชโดโสดนะครับโสดเอ้ยจีบชโดได้จีบชโดได้
เดี๋ยวกูว่ามึงเมาแล้วอีนี่
เมาแล้วไอสัตว์มึงคิดว่ากูยังไม่เมาไอสัตว์กูเมาแล้ว
เออ มึง ครับพี่ มันยังไงครับพี่
ชโดน่ารักมากจีบชโดเธอ
จอนจอน อยากรู้เหรอ
เออ อีบ้า
เออแต่แต่แค่มันเป็นแค่ตอนที่แบบว่าเวลาจะทำอะไร แต่พอออกใช้ชีวิตก็ไม่ต่างจาก
เกลียด
จนวันสุดท้าย
รับ Chadow ไหม
โคตรเศร้าบอกเลย
ไม่จุบดีๆจุบดีๆ
เป็นแบบคุณตาที่แบบว่ากำลัง สวัสดี ไม่มีไม่มีนั่งได้นั่งได้
อ๋อ ไม่เอาสิ
มาจองกันสักหน่อย
จะมากกว่านี้ไม่ได้
ไม่ให้ขิงมันแบบ
เดี๋ยวหาผัวไม่ได้
เดียวหวาน
บอส หมาบอส
ให้ตังเมให้ตังเม
อะไร
ตังเมวันนี้ทำงานไหมเนี่ย
ห้องห้อง
แม่แล้วกูตื่นเต้นอีกแล้วแล้วกูไข่ขี้อีกแล้วมึงคิดดูเออ
มาหมออี ทุกเช้าเราชาร์จนะ
แบบสุด จะได้แต่งหน้าตั้งแต่กี่โมง
ที่สามกึ่งแบบสิ
เออ
ไป
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไปไปกับเธอหยุดเอาเธอทำ
อีพลอยกำกูก่อนอ่ะบอกลาโทรศัพท์แป๊บบ๊ายบายเจอกันตอนเที่ยง เย่ เสร็จแล้วสำหรับวันซ้อมใหญ่ ยม ด่านต่อไปก็คือไปตรวจ เอ ที เค ก็ต้องมารุ้นอีกว่า จะขิดหรือไม่
เฮ้ยเพื่อนกูก็เดินไวจริงด้วย
สภาพ
เดินก็ได้เนาะ
เออ
ไม่รีบเนาะแม่
อย่ารีบอย่ารีบ จะรอดไหม คิดว่าจะรอดไหม
ต้องรอดค่ะ ต้องรอด ต้องรอดเท่านั้น
ถ้าไม่รอด
มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้ายไม่รอดทำไงคะ
ถ้าไม่รอดเพื่อนวงข้างก็คือต้องไปด้วยนะ การ
มือของกูขาดไหม
อ้าว คุณคนสวยตรวจเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยสามวิออกเลย
รอดไหมรอเดี๋ยวต้องรอผลผ่าน
รอเขาบอกว่ารอ
เอส เอ็ม เอส เหรอ
ใช่เจอกันค่ะ
เจอกันเจอกัน ไปฟังตรวจกับอีกคนนัก รอตรวจ เอ ที เค จ้า คนเยอะมากจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสู้ๆนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ว่า จะเป็นยังไง
บอกแล้วไอ้เหี้ย
จะได้จะทำไม
นะ
เฮ้ยพลทหารแฟนเก่า
เศร้าใจ
เออตอนนี้ไม่ใช่แฟนคนปัจจุบันแล้วเพราะไม่หรอ
เออเดี๋ยวนี้ไม่หล่อแล้ว
เออ
ไม่มีใครรักเราเดี๋ยวนี้
จริง นางเปลี่ยนรองเท้า วัยรุ่นมาก อายุหกสิบแล้ว แต่วัยรุ่นไม่ไหว รับน้องใช่ป่ะอันนี้ เพื่อนๆไปอันนี้กันเลยค่ะ เก้า เออ เย้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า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 
เธอโอนเป็นเงินสดได้ไหม
เออได้ เจ๊เจ๊แต๋วสวัสดีค่ะ
ทำไมคอพิเศษกว่าคนอื่นนะ
สวัสดีสวัสดี หมาน้อย งดเลียงดเลียเดี๋ยวเป็นสิวนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะมอ
นะจ๊ะ
อาย่าอาย่า อาย่า
ย่าย่ามองกล้องหน่อยย่า
น่ารักแน่ แว้นมอตือ ตอนนี้มาสารธรรม มาหาเพื่อนนะครับ เพิ่งรู้ว่าการเป็นบัณฑิตแล้วไม่มีแฟนมันเหนื่อยแบบนี้ก็คือมันไม่มีคนถือของให้ มันไม่มีคนช่วยถือกล้อง ช่อดอกไม้ก็แบบเต็มมืออะไรอย่างเงี้ย โหอย่างใดแม่ โทษของความมั่นกะใส่คัตชู มาตามหา คุณดาวพยาบาลของเรา ชีบอกว่าชีอยู่ใกล้ดนตรีตุ้มตั้มตุ้มตั้ม แต่คนก็ไม่ได้คึกคักเท่าปีอื่นนะเอาเอาดีๆแบบคนน้อยมาก โอไมครอนไง ตอนนี้คือตามหาเพื่อน มันอยู่ไหนอะ ไหน ใช่มันกะ ใช่มันไง
ค่ะ อันนี้ถ่าย vlog เหรอ
ใช่
เจอกันโรงพยาบาลสนาม
โอ้แหงเวอร์ มึงว่าอันนั้นเป็นมันก่อ เออเนี่ยกูกำลังคิดว่าเป็นมันก่อ มึงมึงบอกมึงอยู่ใกล้กูก็ไปปุ้น กูก็นึกว่ามึงฟ้อนกูหันอีนั่นใส่หูดส้ม
กูดักเลยอยู่นี่
โอ้ยแต่มีคนหน้าใกล้แล้วนะคะ
หน้าใกล้แล้วค่ะหน้าเถาะแล้วหนึ่ง หน้าเถาะ
แม่ก็แม่เข้าใกล้กล้องติ๊กติ๊กแม่หน้าใกล้แม่ก็อยู่ไกลๆยี่นะเออ
ยังไงต่อคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเริ่ม เออเออ สภาพหลังจากไปเป็นแดนเซอร์
เออไปเป็นแดนเซอร์ เหงื่อย้อยแล้วก็
คุณคิดถึงการเต้นไหม
คิดถึง
เราต้องมาดูว่าพรุ่งนี้จะได้เต้นก่อด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่คณะเจอกันจ้า กลับมาที่คณะเหมือนเดิม เอ้ย แม่อย่าบอกให้กูลงเลยกะ
ไม่ มึงต้องลงพร้อมกู
เหมือนอารมณ์ว่าจะตายมันก็ต้องตายพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูก
ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมง ห้าห้าโมงครึ่งเกือบจะหกโมง เพิ่งกลับมาโรงแรมตั้งแต่เช้าตีสามแล้วก็แบบ เดี๋ยวต้องออกไปต่อจ้ะ ก็จะไปกินข้าวกับแม่แล้วก็ มีนัดเล็กน้อย เราจะไปอ่างแก้วกรุบกริบกรุบกริบ เหนื่อยมาก แต่สู้ตายดูตาบวม มาเดินสารธรรมจ้าไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อยที่เมื่อกี้เข้าโรงแรม พาคนสวยมาเดินเล่น เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อยู่เนี่ย วันนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลย คือถ้าสมมติมาค่ำแสงก็ไม่สวยแล้วก็มันเย็นแล้วบัณฑิตเขาก็ไปกินข้าวกัน นี่ แต่งตัวคู่กันจ้า แม่ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปทางนู้น ไปทางถนนนู้น
ณพื้นดินถิ่นสวรรค์ ดินแดนแห่งฝันขวัญบุรีสีไทยแดนดอกเอื้องสมญานั้นเมืองเชียงใหม่งามมหาวิทยาลัยสถาบันใหญ่แห่งเรา งามไฟหินถิ่นประการผู้พิงสถานเหมือนวิมานเงื้อมเงา ดอยสุเทพพระธาตุแสนนานการเก่าแหล่งปฏิญาณแห่งเราประนดน้อมเฝ้าบูชา สวยอ่างแก้วเบิบแล้วเด่นพราวดูดอกทองควาวใบสักรุ่งคราวสุภะสุธา
คนเยอะมากจ้ะ อยากถ่ายตรงไหนเหมือนกัน
งามยิ่งมหาวิทยาลัยลานนาอิงแอบซบแนบภูผาเหมือนชีวาเราซบรวมกัน เรารักใครรวมใจเดียวรองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์
สมใจอยากหรือยังอ่างแก้ว
น่ามันมีเอียนเนาะ
โอ้ อืม มันมีต้นน้ำอะ มีน้ำตก วันสุดท้ายจ้า วันจริง ตอนนี้ตีห้าสิบนาที วันนี้ถือว่าทำทำเวลาได้ไวมาก เมื่อวานออกตีห้าครึ่ง วันนี้ออกตีห้า เยี่ยมไปเลย เพราะเรามีบทเรียนจากเมื่อวานแล้วก็คือรีบมาก ทำอะไรไม่ทัน วันนี้ก็คือทำเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนช่วงบ่าย ว่าจะเป็นยังไงบัณฑิตจะสภาพดีอยู่ไหมนะฮะ บ๊ายบาย ออกมาจากหอประชุมแล้วจ้า เจอกันหน้าคณะนะจ๊ะ นี่วิดีโอ
ลง vlog
ใช่ ทุกคนเดี๋ยวจะแจกวาร์ปให้ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ เจ พี
<laughs> นี่คุณพีอันนั้นก็ได้ Say hi อ่ะมามาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว กูถอดแมสรอละ นี่คุณแป้ง มาแต่กี่โมงจ้าคุณมิจัง
มาอืมอืม
อืมเออ
เที่ยงค่ะ
มาแต่กี่โมงจ้า
อ๋อ
นี่มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัวว่าถ่ายด้วยนะ
สวย นิกกี้
มีคนมาหา มีคนมาหา Say hi สวยมาก แม่ฮุกบอกว่าบ่ายสองนี่เต้นนะ
แม่
สันทะนะ
บ่ายสองเหรอ
พอกินข้าวกันเด้อ
คนนี้ชื่อ น้ำขิง
น้องชื่ออะไร
คนนี้ชื่อ
น้องชื่อ
น้องหญิงนะฮะ
ชื่อน้องหญิงค่ะ
สวยมาก สวยมาก เออ สวัสดีค่ะคุณแองกี้
สวัสดีครับเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ได้ค่ะ
ไอพี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
เอานะเอาน้ำมาส่งนะคะ
เอาน้ำมาส่งให้
คุณบัณฑิตนะคะ
บัณฑิต
อืม กูยังไม่มีรูปคู่กับมึงเลย
งาม งามแล้ว งามแล้ว ชื่ออะไรจ๊ะ
พันห้าค่ะ
เออ
Hello welcome
Hi finally we graduate อ่ะ
จริงค่ะ อุ้ยผมแก้วผีปอบเวอร์
แก้วผีปอบก็ขอบคุณแม่แก้วผีปอบนะคะ ช่วยรังสรรค์ผมสวยๆให้หนูตั้งแต่
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลีลา
เออโรจนโสพล
โรจนะโสพล
Say hi ในบล็อกหน่อยจ้า คุณกุ้งกิ้งสมกุ้งกุ้งกุ้งสมาริกิ๊กก๊อกสมาล็อกก็แก๊กมาเต้น
ไม่ไม่ขอได้หน่อย ไม่เอา
ทำไม เพราะอะไรถึงมา
กูเต้นไม่เป็น
กล้าจะบอกได้แล้วกะ
กูอยู่ตั้งหลังแล้วกูจะฮ้องเพลงแบบได้แล้วกูอยู่อยู่เนี่ยแบบเอา
ไม่เฮาบอกฮ้องค่ะ
มาเอามึงมัน
เราเป็นพี่แล้วเราไม่ร้อง
ซีนมันจะใหญ่เกินไป เดี๋ยวมันจะ
ต้องใหญ่ ต้องใหญ่มาทั้งทีเล่นให้ใหญ่เลย
รอ
มีครั้งเดียว
หน้ากุ๊กไก่
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือดีใจแต่ว่าถ้าไม่มีโควิดมันจะดีกว่านี้
อืม
มันจะม่วนจอยเพราะว่าเราจะได้จอยผู้ชายแบบ
ก็ควรจะเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
มันจะ
อีช็อกโกแลต อืมขอบคุณค่ะ ที่ว่าฉันน่ะเป็นช็อกโกแลต
เหล่าสันทนาการ เหล่าสันทนาการจ้า พี่ถ่ายพี่
แบงค์เทาคิดไว้แบงค์เทาแบงค์เทา
เราจะต้องแบบ social distancing นะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น แอคบาแอคบา แอคบาแอคบา เอาแอคบาเขามีบัญชีเขามาเรียนกันสี่บัญชี บี เอ บี เอ เขามีให้เรียนโดดโดดเรียนเรียนกันไม่เกียรติคนพวกเราก็คือแอคบาพวกเราก็คือแอคบาใครถามกูมากูแอคบามอชอ แอคบาแอคบามอชออย่ามัวลีลาอย่ามัวรอใคร สาวก็สวยกันได้ หนุ่มก็หล่อถูกใจหาได้ที่ไหน ที่แอคบามอชอ แอคบาแอคบามอชอหนุ่มหนุ่มหล่อต้องเรียนบัญชี บี เอ สาวสวยหนุ่มรวยเป็นเกย์ สาวสวยหนุ่มรวยเป็นเกย์บัญชี บี เอแล้วที่แอคบามอชอ แอคบาดี แอคบาเลิศแอคบาประเสริฐดีเลิศประเสริฐสีดีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง ของการอ้าวเด้ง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 กัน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 ไปเบอร์อะไรเอ่ยมันเต้นตรงนี้ อะไรเอ่ยมันเต้นตรงนี้อ่าหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงอ่าหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงกระตัวพี่บินกระตัวบินได้กระตัวจะบินไปอเมริกากระตัวคิดว่า ถ้าเป็นไปได้กระตัวจะบินไปให้ถึงดวงดาวว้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 าวนกกระยางที่เขาทำอยู่กลางทุ่งนานกกระยางที่เขาทำอยู่กลางทุ่งนามองเห็นกูหอยปูปลามองเห็นกูหอยปูปลาแล้วก็บ้าบ้าบ้าแล้วก็บ้าบ้าบ้าใหญ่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 แล้วก็บ้าบ้าบ้ามีปลารอบตัว มีตัวอะไรต่อ คนลาคนลา สับปะรดสับปะรด เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยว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 ก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มแดกไปเลยแดกไปเลยอ่ะโคโดโมจอสแลงสปา ไอสปาจอสแลงโคโดโม ใช้ไปใช้มาหัวโบะพอโคโดโมจอสแลงสปา แสงระวีครับนี่นะคริสติน่าคริสติน่าครับนี่นะแสงระวี ใช้ไปใช้มาเปลี่ยนสี เพราะแสงระวี
โอเคยพิรมสุขสมจิน แดนฟ้าแผ่นดินเชียงใหม่ หวานค่าคือดอยสุเทพเด่นไกล ผู้พิงนั่นไงชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมร่างราสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเรา สายทาน